ไม่เยอะ
สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋า นางรำเตรียมตัวแล้วนะคะ นางรำเตรียมตัวมารำ
ใครนะครับประกาศนะครับใครเก็บโทรศัพท์ยี่ห้อ
แปดร้อยแปดสิบแปดท่านนะคะ
vivo รุ่น vivo เคสสีชมพูนะครับ ถ้าเก็บได้นะครับ
นางรำเยอะมากๆเลยนะคะ
ขอคืนนะครับ ขอคืน นะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับเก็บได้นะครับของไม่ใช่ของเรา
เล็กจะให้ดูนางรำนะคะ
นะครับคืนเจ้าของเขาเถอะนะครับเนาะนะครับ
นางรำเยอะมากๆเลยนะคะทุกท่านจ๋า
เพราะว่า ไม่รู้ปักหมุดอะไรไว้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าของเขาไปเดี๋ยวเขาตามเจอมันก็จะมีความผิด
มืดฟ้ามัวดินเลยนะคะนางรำเนาะ
นะครับเอามาเนาะเอามาคืนเจ้าของเขานะครับ
นางรำเยอะมากแปดร้อยแปดสิบแปดท่านนะคะ
โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับเคสสีชมพูนะครับ
ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่านจ๋าพี่เล็กจะถ่ายให้ดูนะคะ
ติดต่อนะครับอยู่เห็น YouTube เดินผ่านท่านไหนก็ได้นะครับฝากไว้เลยนะครับให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ YouTube บอกเอาโทรศัพท์มาคืนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่นะครับทุกท่านนะครับเข้าเข้าร่วมกันก่อนนะครับ
ขอเรียนเชิญพี่อนุวัฒน์นะครับแล้วก็ลุงพลนะครับมาพระพรหมครับ ขอเรียนเชิญครับแล้วก็ เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่ใจดีครับอยากจะมาไหว้พระพรหมขอเรียนเชิญทางนี้ครับเนาะเราจะใช้เวลาตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีครับ
มาดูนางรำกันค่ะ
แล้วก็เราจะเข้าสู่พิธีนางรำนะครับ ก็ท่านใดอยากจะมาร่วมไหว้พระพรหมนะครับก็สามารถจะได้ฝั่งร้านกาแฟครับขอนี้ครับขอเรียนเชิญ
ไม่แปดร้อยแปดสิบแปดแปดร้อยแปดสิบแปด แปดแปดแปดนะคะ
นางรำนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่ จากทุกๆหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียงนี้นะคะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ได้ยิน อย่างเช่นเออ
เยอะมากนะคะทุกท่าน แปดร้อยแปดสิบแปดท่านนะคะ คุณอิสระ คุณไทยบ้านนอก
ตรงนี้ร่วมสามัคคีกับลุงพลนะคะ
คุณลุงพันธ์นะคะ แปดแปดแปดนะคะงวดนี้นะคะ
นี่ค่ะคุณธนันนะคะ
ขอเชิญลุงนะครับ
ช่องใหญ่ของเรา อืมนะ นี่ค่ะชมความสวยของนางรำแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ
แปดร้อยแปดสิบแปดท่านนะคะ ทุกท่านจะเยอะมากนะคะ ทีนี้เดินไม่ได้เลยนะคะ มีแต่นางรำนะคะ นางรำเยอะมากๆ เต็มลานเลยนะคะ เต็มลานไปหมดเลยนะคะทุกท่านคะ แปดแปดแปดนะคะ ไหลเป็นมดเลยนะคะ ไหลเป็นมดเลยนะคะ
ครับนางรำที่จะอยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ขอเชิญนะครับ ชุดชุดสวยๆที่กำลังเดินมาเนี่ยนะครับ เชิญเชิญด้านนี้เลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับมานะครับไหว้พระพรหมด้วยกันตรงนี้เลยนะครับ เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับก่อนที่จะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋าอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะกดติดตามพี่เล็กด้วยนะคะทุกท่านจ๋าขอบคุณค่ะ
มีการรำกัน